สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เบิ้ลจะมาชวนคุยเกี่ยวกับการวางแผนเก็บเงินสำหรับการเกษียณค่ะ เป็นเรื่องการเกษียณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่เบิ้ลทำงานมาได้สักระยะหนึ่งอะค่ะ ก็มีความกังวลค่ะว่าตอนที่เกษียณอายุแล้ว แล้วเราไม่มีรายได้ เราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้ ก็เลยหาวิธีการที่จะเก็บเงินก้อนเพื่อให้ได้ใช้ตอนที่เราเกษียณอายุค่ะ ก็ไปเจอคลิปของโค้ชหนุ่มค่ะที่สอนเกี่ยวกับการวางแผนเพื่อการเกษียณค่ะ ก็ได้เอาวิธีการของโค้ชหนุ่มมาใช้ เบิ้ลตัดเอาบางบางส่วนบางตอนนะคะ ที่เบิ้ลใช้ในการในการวางแผนนะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ วางแผนการเกษียณให้กับพี่ตูนค่ะ ผู้ซึ่งเป็นพนักงานบริษัทนะคะ ตอนนี้พี่ตูนอายุ สี่สิบ ปีค่ะ แล้วก็ได้เงินเดือนจากบริษัท สามหมื่นสองพัน บาท เกษียณอายุที่ หกสิบ ปีค่ะ ซึ่งณวันที่เกษียณอายุเนี่ย ก็คิดว่าเงินเดือนของพี่ตูนน่าจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาท ซึ่งเงินเดือนตรงนี้นะคะคำนวณมาจากแนวคิดที่ว่าบริษัทมีการเพิ่มเงินเดือนให้ปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือน ตลอดอายุการทำงานตั้งแต่อายุ สี่สิบ จนถึง หกสิบ มาลองคำนวณดูค่ะว่าพี่ตูนจะมีเงินก้อนตอนที่อายุ หกสิบ ตอนเกษียณแล้วอะเป็นกี่บาทค่ะ พี่ตูนเป็นพนักงานบริษัทค่ะ พอเกษียณอายุก็จะได้เงินจากบริษัทตามกฎหมายแรงงาน ซึ่งทำงานมาเกิน ยี่สิบ ปีก็จะได้เงินก้อนจากบริษัทที่ สี่ร้อย วัน สี่ร้อย วันจะตกอยู่ที่ สิบสาม เดือนใช่ไหมคะ ก็เอาเงินเดือนสุดท้ายคูณ สิบสาม เดือน จะได้เงินจากบริษัทประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ประกันสังคม เนื่องจากว่าเป็นผู้ประกันตนอยู่ในมาตรา สามสิบสาม แล้วก็จ่ายเงินครบตามเกณฑ์ที่จะได้เงินบำนาญจากประกันสังคม ก็จะได้เงินจากประกันสังคมเนี่ยเป็นรายเดือนค่ะ เขาก็จะคิดขั้นต่ำนะคะ นี่มันคิดขั้นต่ำของของเงินบำนาญประกันสังคมจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย คูณ สิบสอง คูณ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ เนี่ย เนื่องจากว่าพี่ตูนคาดว่าจะมีอายุหลังเกษียณไปอีก ยี่สิบ ปีค่ะ ก็คำนวณไป ยี่สิบ ปี จะได้เงินจากประกันสังคมรวม หนึ่งล้านบาทค่ะ แล้วก็พี่ตูนมีการทำประกันสะสมทรัพย์ไว้ด้วยนะคะ ซึ่งจะได้เงินก้อนตอนที่อายุ หกสิบ ปีพอดี ได้เงินอยู่ที่ แสนเจ็ด ค่ะ เบี้ยผู้สูงอายุก็จะได้ตามกฎหมายนะคะ เป็นขั้นบันได หก อายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ จะได้ หกร้อย บาท หกร้อย คูณ สิบสอง คูณ สิบ แล้วก็อายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ จะได้ เจ็ดร้อย บาท เจ็ดร้อย คูณ สิบสอง คูณ สิบ เบี้ยผู้สูงอายุคิดรวมเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ มีเงินออมด้วยนะคะ พี่ตูนออมตั้งแต่อายุ สี่สิบ ไปจนถึง หกสิบ ออมทุกเดือน เดือนละ หนึ่งพัน บาท ออมในกองทุนที่ได้ผลตอบแทนอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายปลายทางพี่ตูนก็จะมีเงินจากเงินออมนะคะ คิดเป็น สี่แสน บาท ซึ่งเบิ้ลมีการทำคลิปเกี่ยวกับการออมนะ ตั้งแต่อายุน้อยแต่ออมสม่ำเสมอไว้นะคะ เดี๋ยวเบิ้ลจะเบิ้ลจะเอาคลิปเอาลิงก์อะค่ะมาลงในคอมเมนต์ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดลิงก์ติดตามดูได้นะคะ พอได้ตัวเลขทั้งทั้งหมดแล้วนะคะ รวมกันแล้วพี่ตูนจะมีเงินก้อนเอาไว้ใช้ในช่วงหลังเกษียณอยู่ที่สองล้านสามแสนบาทค่ะ คิดเป็นรายเดือนก็คืออยู่ที่ เก้าพัน บาทค่ะ ถ้าเกิดพี่ตูนไม่มีหนี้นะคะชำระหนี้หมดแล้วก่อนเกษียณเงิน เก้าพัน บาทก็น่าจะใช้เพียงพอกับการมีชีวิตนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเข้ามา ต้องไปหาหมอบ่อยๆ อาจจะต้องคำนึงถึงรายจ่ายในการรักษาเกี่ยวกับสุขภาพด้วย ตรงนี้ก็อาจจะต้องมาคำนวณเป็นในรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ ซึ่งวิธีการคำนวณในรายละเอียดเกี่ยวกับการการวางแผนเกษียณนะคะ มันจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่ง แล้วก็จะลงในช่วงปลายเดือนตุลา ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง YouTube เบิ้ลชวนคุยนะคะ